คือทุกคนต้องไปดูอ่ะมันแบบมันเป็นผู้ชายเขินกันได้น่ารักผู้ชายเล่นกันผู้ชายเดทกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะใน WorldYmint นะคะคลิปนี้นะคะเราจะไม่ได้มารีวิวนิยายวายนะเนื่องจากว่าช่วงเนี้ยก็อยู่ในช่วงเบื่อนิยายของเรานั่นเอง <laughs> คือไม่รู้จะอ่านเรื่องอะไรอ่านเรื่องอะไรก็แบบไม่สนุกไปหมดนะคะจนมาเจออันนี้ค่ะทุกคนก็คือมี Facebook แนะนำอยู่ดีมันก็แนะนำขึ้นมาอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยมันมีรายการเรียลิตี้ของเกาหลีที่เป็นแบบเอาผู้ชายทั้งหมดมาอยู่ในบ้านเดียวกันเราก็เลยไปดูค่ะทุกคนดูไปแค่ หนึ่งถึงสอง อี พี ก็แบบเฮ้ยดีอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เลยแบบสมัครแอปแล้วก็ดูต่อไปเรื่อยๆนะคะรายการนั้นนะคะก็ชื่อรายการ Hisman นะแปลไทยคือรักก็คือรักนะคะมันเป็นรายการ Reality Show ครั้งแรกนะคะที่ผู้เข้าแข่งขันนะคะเป็นผู้ชายทั้งหมดมาอยู่ในบ้านด้วยกันนะคะซึ่งเป็นรายการแรกของเกาหลีทุกคนคือเราอะดูในแอป Gagaoolala นะคะซึ่งแอปเนี้ยมันจะเปิดให้ดูฟรีประมาณสองตอนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องสมัคร วี ไอ พี ซึ่ง วี ไอ พี นะคะก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะคะซึ่งเราก็สมัครไปแล้วพอมาแบบดูทีหลังอะมันมีลงใน iQIYI ด้วยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารายการเนี้ยนะคะปกติมันลงในแอปไหนกันแน่เออแต่เราอะดูใน Gagaoolala นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้จบแล้วค่ะทุกคนคือเราอะรอดูแบบ real time นะตั้งแต่มันแบบ อี พี หนึ่ง สอง แล้วก็จนเรื่อยๆจนถึง อี พี สิบเอ็ด นะคะรายการนี้นะคะมี สิบเอ็ด อี พี แต่เราอะยังไม่ได้ดู อี พี สุดท้ายทุกคนคือเราอะอยากจะมารีวิวก่อนเพราะว่ากลัวว่าถ้าเราอะดู อี พี สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะแบบมีการ spoil เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ <laughs> เราก็เลยยังไม่ดู อี พี สุดท้ายนะคะแต่อยากมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะได้ดูรายการนะคะก็จะนำผู้ชายทั้งหมดแปดคนนะคะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเป็นผู้ชายที่แบบต้องการหารักแท้เป็นผู้ชายที่ชอบเพศเดียวกันเนี่ยเนาะเข้ามาอยู่บ้านด้วยกันแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำด้วยกันนะคะซึ่งเมื่อเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วทำอะไรบ้างใช่ไหมตอน อี พี หนึ่ง อี พี สองเงี้ยค่ะก็จะมีภารกิจศึกษาดูใจค่ะทุกคนนั่นก็คือเหมือนรายการก็จะให้จับฉลากเป็นคู่ๆไปเดทกันทุกคนส่วนใหญ่ก็ไปนั่งคาเฟ่แล้วก็พูดคุยกันเนี่ยค่ะซึ่งมันก็จะมีคนที่พูดกันถูกคอบางคู่ก็มีความขัดเขินอะไรเงี้ยบางคู่ก็จะแบบเงียบๆซึ่ง อี พี หนึ่งกับสองนะคะโจทย์ก็คือห้ามบอกอายุแล้วก็อาชีพเออซึ่งมันน่าตื่นเต้นตรงนี้อะไรเงี้ยแบบเอ้ยไม่บอกอายุด้วยไม่บอกอาชีพด้วยแล้วพอได้ทำกิจกรรมทั้งวันทั้งหมดนะคะตอนเย็นก็จะมีการโทรหาคนที่เราสนใจค่ะทุกคนโดยให้เวลาโทรเนี่ยสามสิบวินาที ซึ่งมันก็จะมีบางคู่ที่ match กันบ้าง บางคู่ก็แบบไม่ match บางคู่ก็แบบผิดหวังกันไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอได้มาอยู่บ้านด้วยกันนะคะ ก็จะมีการพูดคุยเปิดใจกันเยอะขึ้นค่ะ แล้วมันก็จะมีอยู่ อี พี หนึ่งอะที่เขาแบบมาคุยเปิดใจมีแบบเรื่องดราม่ากับพ่อแม่ เออ ซึ่ง อี พี เนี้ยเราเออน้ำตาซึมอะมันมีความดราม่าของครอบครัวของผู้เข้าร่วมอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ จะมีคนนึงอะที่เราแบบช็อกไม่คิดว่าพ่อแม่เขาจะพูดอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหัวข้อที่เขาพูดกันก็คือการเปิดตัวให้กับที่บ้านกับครอบครัวแล้วพวกเขามีการตอบสนองไงเงี้ย ก็จะมีผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่แบบว่าพอเปิดตัวไปเงี้ยเหมือนพ่อก็รับไม่ได้ แล้วก็พูดจาแบบแรงมาก พูดประมาณว่าตัวพ่อเขาเองอ่ะไม่น่าจะมาแต่งงานกับแม่คนนี้เลย ถึงทำให้ลูกเกิดมาเป็นแบบนี้ เออพอเราฟังแล้วเราก็แบบ โคตรช็อก คือช็อกจริง คือถ้าเราเป็นคนนะคือแบบอ๋อหนีออกจากบ้านไปแล้วอะไรเงี้ย เหมือนแบบไม่น่าเกิดมาเลยอะไรอย่างนั้นนะเออคือฟัง อี พี นั้นเราก็แบบน้ำตาซึมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำผู้เข้าร่วมรายการคร่าวๆนะคะ มีทั้งหมดอยู่ แปด คนด้วยกันนะคะ ก็มีนี่เลยนะคะ หนึ่งชื่อฮยอกจุนนะคะ มีชานกิว จองฮอนนะคะ ชางมิน อึนชาน ซันยู ฮอน แล้วก็จองโฮนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูแค่รูปภาพนะคะ อาจจะไม่เห็นเสน่ห์ของผู้เข้าร่วมรายการนะคะ แต่สำหรับเราอ่ะพอได้ดูเขาขยับ <laughs> มันก็เหมือนแบบแสดงบุคลิกภาพแสดงเสน่ห์ของคนนั้นออกมาอย่างเงี้ย บางคนที่เราดูรูปอะเฮ้ยคนนี้เฉยๆ แต่พอเขาพูดเขาทำท่าทางหรือว่าเขาพูดเขาจาคือแบบมันมีเสน่ห์ ซึ่งก็จะมีผู้เข้าร่วมสองคนนะคะ ที่แบบว่าเสน่ห์แรงมาก เป็นแบบตัวท็อปๆ นั่นก็คือฮอกจุนนะคะ กับชางมิน เพราะว่าชางมินเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะทุกคน แล้วก็บุคลิกจะเงียบๆเย็นชา เหมือนแบบพระเอกที่เราชอบเลยนะ ส่วนฮยอกจุนนะคะ เหมือนคนเนี้ยจะได้รับคำชมว่าแบบดูดี หน้าตาดูมีเสน่ห์ หน้าตาแบบมีโครงชัดอะไรเงี้ย ซึ่งผู้ชายเกาหลีอาจจะชอบแบบโครงหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งพอเราดูไปอ่ะเราก็เดา position ไม่ได้เลยทุกคน เออ มันเป็น position ที่แบบเราเดาไม่ได้หรือเรากำลังคิดว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ คนมันจะรักกันอะ position อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ เออ ใช่ไหม เราว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า พอดูดูไปนะคะ มันก็จะมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ friend zone brother zone อะไรเงี้ย แล้วดูดูไปอ่ะ อี พี หลังๆอ่ะ เริ่มมีแบบบรรยากาศตึงเครียดอ่ะ เนื่องจากว่าบางคนมันผิดหวังไง มันไม่ match คือเราชอบคนนี้แต่คนนี้ไม่ชอบเรา มันก็จะมีสามเศร้าสี่เศร้าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพอ อี พี หลังๆอ่ะก็จะพอเดาได้แล้วนะว่าใครจะคู่ใคร แต่เรายังไม่ได้ดู อี พี สุดท้ายนะคะ ไม่แน่ใจว่าคู่ที่เราเชียร์นะ เขาจะได้คู่กันหรือเปล่า ก็ แนะนำนะคะสำหรับใครที่เบื่อนิยาย <laughs> ช่วงนี้แบบเบื่อๆแบบเรานะ ก็แนะนำมาดูรายการ Reality Show นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหนังซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งตอนนี้ที่เราดูซีรีส์มาเราก็ยังไม่มีซีรีส์ไหนที่แบบถูกใจเราเลย พอมาดูรายการ Reality Show นี่ก็รู้สึกว่ามันมีความเรียว คือทุกคนต้องไปดูอ่ะมันแบบมันเป็นผู้ชายเขินกันได้น่ารักผู้ชายเล่นกัน ผู้ชายเดทกัน กิจกรรมไม่ได้เหมือนเดทของผู้หญิงกับผู้ชายนะ กิจกรรมคือแมนมากจ้ะไปโดดร่มอะไรอย่างงี้ไปปีนเขาอะไรอย่างงี้ค่ะ เป็นเดทของผู้ชายกับผู้ชายนั่นเอง คือมันจะบอกว่าฟินมากตอนดูก็จะแบบเขินฉันเขินแทนอะไรอย่างงี้ ก็อย่าลืมนะคะไปดูกันได้นะ ตอนนี้จบแล้ว เรานะคะก็ต้องขอตัวไปดู อี พี สุดท้ายก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราเหมือนเดิมนะ บ๊ายบายค่ะ